สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียวค่ะ
อ๋อ
เหงาเนี่ยก็เลยนั่งคนเดียว อยากมานั่งด้วยปะล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
แฮชแท็กร้อนฉ่าเบญ เบญจวรรณกับคิวเท ซึ่งงานนี้เป็นอะไรกันแน่ ล่าสุดได้เกิดการค้นหามากใน TikTok โดยเป็นคำว่าเบญ เบญจวรรณกับคิวเท ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายคนจับตามองความสัมพันธ์ของหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าและสาวเบญ เบญจวรรณซึ่งเป็นติ๊กต็อกเกอร์นั่นเองค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่างานนี้พอได้ดูแฮชแท็กร้อนนี้ก็เห็นความใกล้ชิดกันของหนุ่มซิมและสาวเบญคนนี้ โดยดูสนิทสนมกันอย่างมากเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ยังได้ชวนมาบ้านของหนุ่มแพทริกปวริศอีกด้วย ซึ่งได้ไปกินหมูกระทะกันอย่างอร็ดอร่อย แล้วก็มีสาวโบคอยให้กำลังใจนั่นเองค่ะ แต่ก็เป็นคลิปวิดีโอเก่าตั้งแต่เดือนกันยายน ไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นคลิปเก่าแฮชแท็กเก่าหรือยังไงกัน เพราะตอนนี้หนุ่มซิมคิวเทโอปป้าก็ดูชัดเจนมากๆ เกี่ยวกับการโสดอีกครั้ง หลังจากที่ทำ challenge นั่นเองค่ะ โดยต้องบอกเลยว่าหนุ่มซิมเองก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ดูหล่อโอปป้า ไม่แปลกเลยที่จะมีสาวๆเข้ามาแวะเวียนในหัวใจ แต่ถ้าดูไปดูมาสาวเบญจวรรณคนนี้ ก็หุ่นดีขาวออร่าอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็ต้องรอดูความชัดเจนจากหนุ่มซิมว่าสาวคนนี้ใช่สาวคนรู้ใจหรือเปล่า หรือแค่เป็นเพื่อนร่วมงานเท่านั้น แต่ขอให้สาวเบสอยู่สถานะพิเศษคนเดียวนั่นก็คือเฟื่อนนะคะ เพราะหนุ่มซิมและสาวเบสเองก็ดูเหมาะสมเพราะมีความเคมีเข้าคู่กันอย่างมาก จึงได้สถานะเฟื่อนไปโดยที่ไม่มีใครติดขัดอะไรเลยทีเดียว และมั่นใจว่าในอนาคตหนุ่มซิมเอง และสาวเบสจะได้เป็นคู่จริงกันอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะคะ ขอขอบคุณซิมคิวเทโอปป้าและเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ